ห้า ข้อดีข้อเสีย เมื่อจะลาออกจากงานประจำแล้วกลับมาทำสวนเกษตรที่บ้านนอกค่ะ สวัสดีค่ะ บุ๋มมยุรีปลูกผักนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู ห้า ข้อดีข้อเสีย ที่ลาออกจากงานประจำแล้วกลับบ้านมาทำเกษตรที่บ้านนอกได้ สาม ปีกว่าๆแล้วค่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกเป็นสิ่งเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวบุ๋มเองนะคะ เพราะบุ๋มเห็นมีเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะบอกว่าอยากจะลาออกจากงานประจำในเมืองแล้วกลับบ้านมาทำเกษตรเหมือนบุ๋ม บุ๋มอยากจะบอกว่าให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบ แล้วค่อยตัดสินใจใหม่อีกรอบนึง ว่ายังคิดที่อยากจะลาออก หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนใจเลยก็ได้นะคะ แล้วถ้ามีเพื่อนๆคนไหนที่ลาออกแล้วกลับมาทำสวนเหมือนบุ๋ม ลองเข้ามาแชร์ เข้ามาบอกประสบการณ์ตัวเอง เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ด้วยค่ะ ส่วนวันนี้บุ๋มมาพร้อมตะกร้าคู่ใจพังๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ห้า ข้อดีข้อเสียของการลาออกจากงานประจำมาทำเกษตรที่บ้านนอก พร้อมกับเก็บผักตอนเช้าๆไปด้วยกันค่ะ มะระขี้นก วันนี้มีลูกค้าสั่งมะระขี้นก สามสิบบาทค่ะ
มาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อนี้สำคัญมากต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ นั่นคือรายได้ค่ะ ข้อดีของการมีงานประจำก็คือ รายได้แน่นอน มีฐานเงินเดือนที่เราจะต้องได้ทุกเดือนชัดเจน บางคนก็มี โอ ที เสริมเข้ามาในแต่ละเดือนนะคะ พอถึงสิ้นปีบางคนก็มีโบนัส โบนัสของบางบริษัท บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจมากค่ะ บางคนได้ดาวรถดาวบ้านได้เลยนะคะ ใครจะลาออกจากงาน ให้ถามตัวเองซ้ำๆนะคะ ว่าถ้าลาออกมาแล้วจะเสียดายเงินเดือนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากเราลาออกมาแล้วทำไม่ไหว อยากกลับไปทำงานประจำใหม่ เท่ากับเราต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ
โอ้
ส่วนข้อเสียของงานประจำก็คือ รายได้ตายตัวค่ะ บางคนอาจจะมีเงินเดือนไม่พอใช้ในแต่ละเดือนด้วยซ้ำ หรือเรียกได้ว่ายิ่งทำงานยิ่งเป็นหนี้ หรือบางคนก็อาจจะหารายได้เสริมได้นะคะ ส่วนการทำเกษตร ข้อเสียก็คือ รายได้ไม่แน่นอนค่ะ บางวันเราอาจจะไม่ได้เลยสักบาท หรือบางวันเราอาจจะได้เป็นพันถึงสองพันเลยนะคะ อยู่ที่ความขยัน อยู่ที่กลยุทธ์การขาย อยู่ที่ความฟุกในการขายของของแต่ละวันด้วยค่ะ ส่วนข้อดี ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย
เก็บวนๆเวียนๆกับค้างที่เก็บง่ายๆแบบนี้ บุ๋มมีทำคลิปนะ ไอเดียทำค้างผักให้เก็บของง่ายบริหารจัดการดี นี่เก็บวนๆเวียนๆสักพักได้แล้ว อันนี้คือมะระขี้นก ลูกแบบนี้เลย สวยๆ เต็มถุงเลยจ้า อันที่สองที่จะเก็บวันนี้คือ คะน้าฮ่องกงเห็นไหม มีดอกเล็กๆตรงกลาง นี่คือคะน้าฮ่องกงนะคะ
การทำการเกษตรที่บ้านก็เหมือนเรามีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ
นี่ สวยๆแบบนี้
เพียงแต่เป็นธุรกิจที่เราต้องผลิตสินค้าเอง ขายเอง มีพนักงานคือตัวเราและครอบครัวเราเองค่ะ ช่วงไหนวางแผนการปลูกดีๆ มีสินค้าออกต่อเนื่อง แล้วก็ขายได้ดี ถือว่ามีรายได้ดีแน่นอนค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนของเราขาดไม่มีของขาย ต่อให้มีลูกค้ามาถามหาแค่ไหน เราก็ไม่มีของขายนะคะ เรียกว่าช่วงนั้นรายได้หดหายเลยค่ะ ข้อสอง ที่ทุกคนมักจะบ่นเหมือนเหมือนกัน ก็คือหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบค่ะ ข้อดีของงานประจำ หน้าที่การงานจะตายตัวนะคะ มีหน้าที่ชัดเจนว่าสแกนนิ้วเข้ามาแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้าง
คะน้าสวยๆ
ซึ่งงานที่เราจะต้องทำก็มักจะเป็นงานเดิมๆเหมือนกันทุกๆวันค่ะ สำหรับคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่สำหรับบุ๋ม บุ๋มมองว่าเป็นข้อเสียนะคะ เพราะงานประจำสำหรับบุ๋มอาจจะน่าเบื่อหรือจำเจเกินไป ความจำเจที่เราเจอทุกๆวัน บางครั้งก็อาจจะทำให้เราหมดไฟในการทำงานได้ค่ะ ส่วนการทำเกษตรนะคะ ข้อดี มีความหลากหลาย ไม่น่าเบื่อ อาจจะเพราะว่าบุ๋มเป็นคนชอบปลูกผักด้วยค่ะ ชอบผักสีเขียว ชอบความสวยงามที่เต็มสวน ทำให้เราเพลิดเพลินในการทำงานมากๆค่ะ และงานที่ทำมันก็เหมือนธุรกิจเล็กๆของเราเองนะคะ
สลัดอะตัดแค่เช้าๆก่อนแดดแรงนะคะ แล้วก็ล้างยางให้ออก จะช่วยลดความขมให้สลัดได้นะคะ นี่ เนี่ยล้างยางขาวๆที่อยู่ตรงนี้ออกให้หมด
ที่เราจะได้ใช้ทั้งกำลังกาย ใช้สมองในการวางแผนปลูก กลยุทธ์การขาย ทำให้บุ๋มรู้สึกสนุกมากๆค่ะ แต่ข้อเสียก็คือ การทำการเกษตรก็ต้องยอมรับว่าเป็นงานที่ใช้แรงงานนะคะ
อืม อืม
ถ้าหากร่างกายเราไม่แข็งแรง หรือมีช่วงที่เราป่วย เราอาจจะต้องบริหารจัดการระบบแปลงให้มากขึ้น เช่นการรดน้ำ จะต้องมีการใช้สปริงเกอร์ช่วย หรือสายน้ำหยดช่วยนะคะ
บักน้ำเต้า อ่อนๆสวยๆแบบนี้
ข้อสาม คือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือสภาพภูมิอากาศ งานประจำแทบจะไม่มีผลเลยนะคะ เพราะว่าเราทำงานในห้องแอร์ จะมีผลก็คือถ้าฝนตกช่วงที่เราขับรถไปทำงานหรือขับรถกลับบ้าน บุ๋มจะเรียกว่าวันนั้นคือวันนรกบนดินเลยค่ะ ทรมานสุดๆ กว่าจะขับรถถึงบ้านถึงออฟฟิศในวันนั้นบอกเลยทรมานมากๆค่ะ ส่วนการทำการเกษตร เรียกว่าสภาพภูมิอากาศมีผลโดยตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สามารถกำหนดได้ว่าเราจะมีผักขายหรือไม่มีผักขายเลยก็ได้ค่ะ เพราะถ้าเป็นช่วงที่แล้งมากๆ แล้วเราเลือกปลูกผักไม่ถูกฤดูกาล อาจจะทำให้เราได้ผลผลิตที่น้อย แล้วพอหน้าฝนหน้าพายุ สภาพอากาศที่เราควบคุมไม่ได้ ก็อาจจะทำให้ผักของเราเน่าตายจนไม่ได้ผลผลิตไม่ได้เก็บขายเลยค่ะ และต่อให้เรามีผักพร้อมขายนะคะแต่ถ้าฝนตกหนักเราก็ออกไปขายไม่ได้ค่ะ
นี่ห้าบาทนะคะนี่ห้าบาท
ดังนั้นหน้าทำผักของบุ๋มที่เป็นช่วงกอบโกยที่สุดก็คือหน้าหนาวอย่างช่วงนี้นะคะ
อันนี้แขนงของบรอกโคลี่นะ สวยไหม
ข้อสี่ คือเวลาค่ะ งานประจำ เวลาจะตายตัว เข้างาน แปดโมงเช้า เลิกงาน ห้าโมงเย็น และหยุดทุกวันอาทิตย์
อันนี้ก็
ส่วนการทำเกษตรที่บ้านนอกนะคะ เวลาไม่ตายตัว
แบบนี้
อยู่ที่ว่าเราจะวางแผนงาน แล้วมักก็จะได้ทำตลอดทั้งวันจนไม่มีวันหยุดด้วยค่ะ อย่างเช่นถ้าวัวออกลูกตอนดึกๆนะคะ เราก็อาจจะต้องนอนเฝ้าวัว จนไม่ได้นอนทั้งคืนเลยค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง รายได้ของคนที่ลาออกจากงานประจำกลับมาเฮ็ดสวนผสมผสานอยู่บ้านนอก เช้าๆมาเฮาก็เก็บผักในสวนเฮานี่แหละค่ะ ออกไปขาย ซ้ำว่าเป็นการกด เอ ที เอ็ม ยามเช้านะคะ มีผักหลายเก็บหลายได้หลายเก็บหน่อยได้หน่อยเด้ เดี๋ยวมาท้ายเมืองมื้อนี้สิได้หลายปานใด
แต่เราก็สามารถไปเที่ยวได้ทีละ สามสี่ วันเลยนะคะ แบบไม่ต้องลางานกับใคร เรียกว่ามีความอิสระทางด้านเวลา มีเวลาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม
อืมคะน้ากำสิบบาท
อะไรใหม่ๆ พัฒนาตัวเองด้านอื่นๆได้ค่ะ
เป็นคะน้าฮ่องเต้เด้อคะน้าฮ่องเต้
สุดท้าย ข้อห้าเลยนะคะ นั่นคือสุขภาพจิต งานประจำก็จะเรียกว่ามีเรื่องเครียดบ้างตามประสา ลูกน้อง เจ้านาย ลูกค้า เพื่อนร่วมงาน มีผลต่อสุขภาพจิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นแขนงมันเลยเด้อค่ะ ตัดอ่อนๆเนี่ย ตัดอ่อนๆนี่
ตอนบุ๋มทำงานประจำก็ถือว่าโชคดีนะคะ
ตัด กรอบๆของเขา
มีเจ้านายเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก แต่การทำงานประจำก็จะมีบางครั้งที่เราต้องเจอแรงกดดันภายนอก ทำให้เครียดได้ง่ายๆค่ะ แต่การลาออกมาอยู่บ้านนอกทำเกษตร มันก็มีผลต่อสุขภาพจิตของบุ๋ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกเหมือนกัน เพราะว่านั่นคือการที่ได้กลับมาทำสิ่งที่บุ๋มรัก สิ่งที่บุ๋มใฝ่ฝันมาตลอด เมื่อตอนที่บุ๋มทำงานอยู่นะคะ บุ๋มชอบดู YouTube ช่องเกษตรแล้วบุ๋มก็ใฝ่ฝันว่าบุ๋มจะได้ทำแบบที่เขาทำให้ดูค่ะ
ถ้าถุงละสิบบาทได้หลายปานใดเดี๋ยวออกมาวางกัน บักน้ำนี่สิเฮ็ดถุงละสิบบาทนะคะ ขายง่ายๆนำบ้านเฮา เอาไปลวก เอาไปนึ่ง เอาปีขัวใส่หมูใส่ซีนได้หมดเลยจ้า
การได้กลับมาอยู่บ้านนอก คือการได้กลับมาอยู่กับครอบครัว ได้กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ มีเวลาดูแล มีเวลาใส่ใจกันมากขึ้น พ่อกับแม่บุ๋มแก่ขึ้นทุกวันค่ะ อยู่กันสองคนตายายมาเป็นสิบสิบปี บุ๋มเลยอยากจะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยค่ะ ฟังมาจนถึงตรงนี้ ดูคลิปกันมาจนถึงตรงนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ยังทำงานประจำอยู่ ยังอยากลาออกกลับมาทำเกษตรที่บ้านนอกกันอยู่ไหมคะ
กะหล่ำดอกสีขาวดอกใหญ่ๆเบิ่งสิเอาให้มึง ก็ใส่ถุงแล้ว เนี่ย พู้นน่ะ ขายยี่สิบบาทเด้อค่ะ ส่ำนี้เดี๋ยวขายยี่สิบบาทนี่ สองมือหุ่มเต็มเลย เออ กับผักใส่หมูแซ่บดีดี บักอื้อ ถืกอิหยังเปื่อยก็บ่รู้ เดี๋ยวพาขายเฮา เดี๋ยวพาเบิ่งข้างในก่อน
หรือเพื่อนๆคนไหนที่ลาออกมาแล้ว ยังโอเคกันอยู่ไหมคะ ยังอยากกลับไปทำงานประจำบ้างไหม ตอนนี้ตัวบุ๋มโอเค และมีความสุขดีค่ะ
โอ้บ่แม่นต้มแล้วหรือบ่ลงต้มอยู่ในน้ำก็สิต้มแล้วล่ะ
มีเวลามาทำช่อง TikTok มาทำช่อง YouTube มีรายได้จากการขายผักและอาชีพเสริมอื่นๆ มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรง และถ้าในอนาคตทุกสิ่งอย่างเป็นไปได้ดีนะคะ บุ๋มวางแผนอยากให้น้องสาวลาออกมาอยู่ด้วยกันด้วยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อยากจะให้ทุกคนกด Subscribe ให้กำลังใจบุ๋มด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าว่ามยุรีปลูกผัก จะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ
บักอื้อกับกะหล่ำดอกขาวอยู่ในนี่ โอ้แน่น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  อืม